ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999 คนเขมรโหยหวนค่ะ ยอมรับจังหวัดพระวิหารจบแล้ว โดนถล่มเละสู้ไม่ได้ กองทัพไทยขยี้ซ้ำ ล็อกเป้าหยุด BM 21 กัมพูชาบึ้ม อำเภอน้ำยืน คนเขมรในจังหวัดพระวิหารต่างพากันโพสต์ข้อความมันจบแล้ว หลังรถยิงจรวดโดยไทยถล่มเละ ก่อนล็อกเป้ายิงถล่มชุมชนในประเทศไทย เปิดฉากวันที่ 25 กรกฎาคม 68 ได้อย่างร้อนระอุค่ะ โดยเริ่มปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาตั้งแต่ช่วงเวลา 4 นาฬิกาในพื้นที่ช่องบกและภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยฝ่ายกัมพูชาได้ระดมยิงด้วยอาวุธหนัก ปืนใหญ่สนามและจรวด BM-21 เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยฝ่ายไทยก็ได้ตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนตามสถานการณ์ และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่การปะทะ ล่าสุดทางด้านของกองทัพบกทันกระแสก็ออกมาประณามฮุนเซนและกองทัพกัมพูชา โดยได้มีการเปิดเผยเมื่อช่วงเวลาประมาณ 12:38 น.ว่าฮุนเซนยังไม่หยุดอาชญากรรมสงคราม เช้านี้ BM-21 ลงบ้านประชาชนอีกแล้ว 3 จุดที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ประชาชนไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อพยพไปยังศูนย์พักพิงเรียบร้อยแล้ว ต่อมาทางด้านของกองทัพบกก็ได้สรุปสถานการณ์ดังกล่าว โดยมีรายละเอียดบอกว่ากระสุนจรวด BM-21 ตกในพื้นที่ตำบลศรีวิเชียรบ้านเรือนเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 25 กรกฎาคม 68 เวลาประมาณ 8:50 น.เกิดเหตุกระสุนจรวด BM-21 ตกลงในพื้นที่บ้านเรือนประชาชนหมู่ 5 ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี รวมจำนวน 3 จุด ได้แก่จุดที่ 1 ตกใส่บ้านพักหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านได้รับความเสียหาย จุดที่ 2 ตกใส่บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหาย และจุดที่ 3 ตกใส่ถนนภายในหมู่บ้านได้รับความเสียหาย เบื้องต้นไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว คาดว่าประชาชนได้อพยพไปยังศูนย์พักพิง ซึ่งจัดตั้งโดยฝ่ายปกครองอำเภอน้ำยืนก่อนหน้านี้แล้ว ถึงอย่างไรก็ตามทางด้านของเพจข่าวสารต่างประเทศ World Forum ก็ได้มีการรายงานเมื่อเวลาประมาณ 12:07 น.ว่าถึงประชาชนเขมรที่อยู่ในพื้นที่จอมกสารจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา ต่างพากันถ่ายภาพและคลิป รถยิงจรวด BM21 ที่คอยยิงใส่ชุมชนในประเทศไทยถูกทำลายไม่เหลือชิ้นดี พร้อมทั้งพากันโพสต์ข้อความซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าทั้งฝั่งจอมกระสานจังหวัดพระวิหารจบแล้ว ทั้งนี้สถานการณ์จุดปะทะล่าสุดของวันที่ 25 กรกฎาคม 68 ได้มีการเปิดเผยดังนี้ ช่องบกตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM21 ช่องอานม้าทำลายอนุสาวรีย์คนขี่ม้าและอาคารโดยรอบ พื้นที่ซัมแต ทหารราบ รถถังตีตอบโต้เพื่อยึดพื้นที่คืน ช่องตาเท่ากัมพูชาใช้รถถัง 15 คันเป็นฐานยิง เขาพระวิหารตรึงกำลัง ภูมะเขือเข้าตีแล้ว ยิงโต้ตอบกัน ช่องจอมโจมตีกันไปมา ปราสาทตาควายกัมพูชาเพิ่มกำลังขึ้นมาจำนวนมาก ปราสาทตาเมือนธมไทยวางกำลังกัมพูชาพยายามจะเข้าตี
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษี1เท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสัก100,000เอาเสื้อไปเลยเป็น100ตัว
ค่ะ เจ้าของ 200 ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ